ชุมชนตะบนบ้านแหลมสวัสดีจ้าป้าชื่ออำพรชื่นจิตนะจ๊ะมาบ้านแหลมก็ต้องมาทำชาเตยหอมกันจ้า help, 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 help. เนี่ยจะ้ะเดี๋ยวป้าตัดนี่เลยนะ เนี่ยจ้ะก็ตัดเลือกที่ต้นสวยๆอย่างเงี้ยอันไหนไม่ดีเราก็เลือกทิง้งแล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้างอีกทีงป้าก็มีความสุขเลี้ยงหลานไปด้วยลูกก็จบหมดแล้วเลี้ยงหลานป้าก็ได้มาทําชาเนี่ยแหละมีประโยชน์แล้วก็มาล้างให้สะอาดพอสะอาดดีแล้วเราก็หั่นเนี่ยป้าก็เอามาหัน่นหั่นให้พอสวยงามอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าใครจะชอบเล็กชอบใหญ่ของป้าก็จะเป็นแบบนี้จ้ะแล้วป้าก็าไปตากแดดแดดหนึง่ง ตากเพื่อว่าไม่ให้มันเกิดเชื้อราเนี่ยตากให้มันโดนแดดได้อุณหภูมิที่ที่เหมาะกับการที่เราเจะเอาไปอบเพราะเคยทาครั้งแรกอ่ะป้าอาจจะแบบไม่ไม่ไม่เคยอ่ะมันจะลาถ้าเราเอาไปขายเนี่ยมันจะไม่ไม่ถูกถูกต้องนี่คือถ้าเราตากแล้วแล้วเราไปอบเนี่ยมันจะไม่เป็นจกไม่เป็นลาเลยแล้วอยู่ได้เป็นเดือนพอแห้งได้ที่แล้วแต่ไม่ให้สีมันซีดให้สีมันสวย ป้าก็เอามาคั่วคั่วเพื่อให้หอมแล้วอยู่ได้นานจ้ะคั่วแล้วก็ไปใส่ห่อบรรจุพันได้เลยค่ะใครอยากทานก็มาขอประพรประพรก็ให้ซื้อก็ขายในราคาทุถูกกันก็ติดใจมาชิมมาชอบกันช่วยซื้อกลับบ้านกันแล้วก็มาพักโมสเตย์ด้วยจ้ะมีโฮมสเตย์ราคาก็ไม่แพงก็เป็นกันเอง เพื่อนกันหาปลาบรรยากาศดีมากเลยค่ะติดริมแม่น้ำผีชาวบ้านเลยจะ้ะเป็นแบบไทยๆของเราเลยถ้าใครอยากมาพักที่บ้านแหลมต้องมาเรียนรู้วิถีชาวบ้านของเราชาวบ้านของเราก็จะมีกิจกรรมคือทำนาบ้างแล้วก็ทำเนี่ยทำชาเนียจะเป็นอาชีพเสริมรสชาติก็หอมชื่นใจมากๆเลยเดี๋ยวต้องไปลองกันนะจะ๊ะลองแล้วจะติดใจจ้า ชมแล้วชอบจองก่อนเที่ยวได้นะจ๊ะชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า